สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีแต่เช้าๆมื้อนี้โอ้เช้าบ่เช้าบ่ วันแปดเก้าโมงนี่แหละจ้ะพี่น้อง ตัวได้หลายก็จักสิแง่งไปทางใดบัดที่นี่มีตั้งแต่แดดส่องตาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็แดดดีดีแต่พี่น้องมื้อนี้ก็คนหลายหลายพาหมามาย่าง จูงหมาย่างหนีจากหมานั่นกะ โอ้จนเศร้าแหบแหบเฮงย่างขึ้นหม้อสลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อย คนก็หลายหุ้ย พาหมามาย่างอันนี้ก็สนใจหุ้ยระเบื่อละนายก็ยังว่า อืม มาพี่น้องยากก็สิพาพี่น้องมาตัดขาเห็ดทั้งมาเก็บเห็ดแต่พี่น้อง <laughs> เห็ดไข่แต่พี่น้องเห็ดไข่แต่พี่น้องมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องเห็ดไข่ดอกงามงาม ดอกงามบางหันเก็บแต่ว่าก็บ่ได้ทายเนาะเพราะว่า หมามันดึงหนีจากกันดึงดึงหมาหนีจากกันจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะนึงว่า <laughs> จ้ะพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่จ้ะพี่น้องเนี่ย เห็ดไข่ เอา มันเย้าได้กดบอกกดจะได้เนาะ เพราะว่ามันลืมหน้าลืมหลังนะจ๊ะพี่น้อง มันดับติพี่น้อง โทรศัพท์ก็จ้าก็ไปจังใดดอกเครื่องไม้นี่ล่ะเป็นหน้าเป็นหลัง เสียงขอความก็บ่ได้ยินเสียงหยังก็บ่ได้ยินค่ะพี่น้อง เขาเจ้าส่งขอความมาเต็มหนึ่งก็บ่ได้ยินเสียงเขาเจ้า ถ้ามันเป็นน้ำจังใดดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> เย้าก็ได้โอ้ยมีแต่แนวแหงแหงตั้งแต่ เฮ็ดหยังบ่เป็นนะพี่น้องเย้าก็ได้ อ่านหนังสือกับพ่อได้งูงูปลาปลาอยู่จ้ะพี่น้อง คนเรียนจบตามเป็นสี่แล้วเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นอาศัยเพิ่งเข้าเจ้ากะ สัวเข้าเจ้าสิเฮ็ดให้เด้พี่น้อง นั่นได้เข้าเจ้าว่างพุ่นเด้ หาพี่น้องเบิ่งเห็ดไข่ต่อดอกงามๆ ดอกงามๆพี่น้องเนี่ย นี่มีหอดลูกหน่อยมัน อืมพูดอะ หอมหอมเด้ปิ้งปน แต่ว่าเย้ามักปนดอกบานมันดอกจุ่มจุ่มจุ่มสีเย้ามักตะแกง จ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ มองกองเห็ดก็มีเห็ดอันนี้ตั้ง เห็ดหน้ายังดอกมองกองเห็ดก็มีเห็ดอีกดอกสองดอกจ้ะพี่น้องมานี่ มองเย้ากองเห็ด <laughs> จะได้ค้ำหาได้เนี่ย แล้วเอาขาหนีบไว้ด้วยจ้ะนี่ เอาขาหนีบไว้ ค้ำหาอีกก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ย มีอีกบ่นอบัดนี้เนาะ ทั้งใดมีอีกเนาะบัดนี้เนาะ เห็ดไข่ นะจ๊ะ ปีที่แล้วหนูออกเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่ได้จ้ะเห็ดไข่ จ้ะ อย่าพาไปเบิ่งข้างในค่ะพี่น้องว่ามีเห็ดเผิ่งหวานบ่ เก็บเห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากเว้ย ทาก อ่าฮะบ่ต้องดึงไป จ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก ทั้งพี่จ้ะพี่น้องไม่อยู่สองดอกเห็นอยู่แวบแวบ เห็นอยู่แวบแวบทั้งพี่จ้ะ โอ้ยดอกขี้ลายแท้ ถ้ากินเบิด เดี๋ยวกันเด้อจ้ะพี่น้องหาก่อน โอ้ยพี่น้องลืมกดอีกแล้ว <laughs> ขาวงามแต่พี่น้องว่าสั่นขาวงามขาวงามว่าสั่นพี่น้องเลยดอกแรกแหกมันเบาย่างบักจบบักเกียเบาย่างบักย่างแน่ มันมักไปใหญ่เท่าเดียวเนี่ย แต่อ๋อ จ้ะพี่น้อง <laughs> เบาย่างบักจบบักดีละจ้ะพี่น้องเบาย่างบักเงี้ยว <laughs> แต่พี่น้องเออจังไดก็ลืมละล่ะเนาะจ้ะเนาะ ต้องคอยไปเบิ่งดอกไม้ก็ได้ดอกเนาะจ้ะ เก็บเอาก่อนจ้ะพี่น้องจงไว้มันใหญ่ถ้ากินเบิด นี่จ้ะพี่น้อง สามดอก ดอกนี่บ่เอาดอกจ้ะ <laughs> ไว้ถ้ากินซะเอาดอกนี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เออเด้อตาเด้อ จ้ะพี่น้อง เอา จ้ะ เดี๋ยวพอเห็ดเผิงหวานดอกน้อยๆน้อยๆไว้จ้ะพี่น้อง อันพ่วมแตกดินก็มี อันดินอ๋อ ดินพ่วมแตกก็มีจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกน้อยๆจังสี่ล่ะเนี่ย นี่จ้ะ ไปเบิ่งเห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องมันดินดินพ่วมแตกจ้ะพี่น้อง แล้วก็นี่อีดอกหนึงจ้ะพี่น้องเย้าเอาอัน หมากสนทับไว้ มองนี่อีกมองหนึงจ้ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะดินผู้ผู้ยู่อยู่นั่นจ้ะ ผู้ยู่อยู่หันจ้ะ ดินพ่วมแตกขึ้นมาจ้ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวเย้าเดี๋ยวหาเบิ่งอีกคนเนาะจ้ะเนาะ เห็ดเผิงเลือดน้อยจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงเลือดน้อย แม่นบ่ล่ะนี่ มันแม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่ดอก เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ บ่เอาดอกจ้ะ บ่มั่นใจเนาะ มาเอาดอกพี่จะต้องค่อยสิมั่นใจ พี่จะมั่นใจ สังเกตดีๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันเกิดอยู่น้ำกันเด้อจ้ะ เห็ดเผิงเลือดของแท้กับของบ่แท้ก็ได้ จัก มันมีจักพันเอ้า ถ่ายกล้องก็ได้พี่น้องเอ้ยตากระเบิงตั้งแต่เห็ด โทษหลายๆจ้ะ นี่แม้แต่วังหันมันเป็นสีเหลืองทั้งไตดอกเป็นสีเหลือง อันของกินได้มันเป็นทั้งไตดอกสีแดงแม่จ้ะ เนาะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง เห็นบ่จ้ะนี่ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จงไว้สักก่อนมื้ออื่นยังค่อยสิมาเอา พี่น้อง โอ้ย เย้าสมาเบื่อกล่องตัวนี้แท้ลืมหน้าลืมหลัง กดแล้วก็ยังบ่เป็นกดจ้ะพี่น้องโอ้ยโทษได้หลายอีกแล้วพี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆได้จ้ะเด้อ โอ้ยเซ็ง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  ย่ำใดก็ว่ามันเจ้าของกดจ้ะพี่น้องว่ามันเจ้าของกด เบิ่งกะคักกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เห็ดงามๆก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง กดแล้วมันบ่นี่ โอ้ย โทรศัพท์แต่ละเครื่อง เครื่องนั่นก็ กดง่ายแต่พี่น้องเครื่องนั่นน่ะ แต่ว่ามันโหลดคลิปซ่า โหลดคลิปนี่สามสี่ชั่วโมงยังมันได้พอคลิปอยู่ โหลดอยู่นั่น เครื่องนี้มันมันผัดโหลดคลิปไว้อะนะจ้ะพี่น้อง เครื่องชั่วโมงก็ได้แล้วคลิปนะ นี่เลย มันน่ะ มันน่ะกดหลายต่อแม่จ้ะมันก็เลยลืมลืมแล้วกดกดแล้วมันบ่เสียงดังให้เฮานะจ้ะพี่น้อง นะคะพี่น้อง หาต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะงามงาม งามจ้ะพี่น้องงามงาม โอ้ย <laughs> เปิ้นไป จ้ะพี่น้องโอ้แต่มันงามคัก จ้ะ พี่น้องเย้าเห็นเห็ดเผิงหวานสองดอกอยู่ทางใต้เพีย อย่าพาลูกลูก โดดทักที่เทียลงมาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเย้าพาพี่น้องไปเก็บเดี๋ยวเย้าหาหมองว่างกระตาก่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> ดูสิอย่าลงไปเด้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งลงไปทางใต้นี่ เอาได้บบุ จ้ะพี่น้อง แล้วก็ดอกหนึ่งว่ามันมีดอกผีถือกินเบิดแล้วจ้ะเนี่ย ได้ดอกนี่ จ้ะพี่น้อง สองดอกมีอีกบ่ล่ะ ตาย ตาย จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวย่าบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องสองดอกนี่เด้อ <laughs> โอ้ยทั้งพี่จ้ะพี่น้อง ทั้งพี่จ้ะพี่น้องอีกดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ ค่อยๆย่างไปก่อนจ้ะ จ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า มันอยู่ใต้ขว้างมาจ้ะ มันเลยอัน เขาเจ้ากับบ่เหลียวเห็นคือกัน เราสีลงมา เราสีลงมาแม่ย่างบ่ได้ นะจ้ะ เอาใส่กระตาก่อน เฮ้ย จ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง มีแบบลักบานจ้ะพี่น้องเอ้ย มีแบบลักบานมันเหลืออยู่ในนี่คือว่านั่นล่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง โอ้แต่ว่าก็เอาได้อยู่จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ ดอกเพิ่นออกไปเทิงผู้ จ้ะพี่น้อง ออกไปน้ำผู้น้ำ นั่นไปจังเสียละจ้ะพี่น้องเบิง เบิงนั่นล่ะจ้ะพี่น้องดอกเห็ด เนาะจ้ะเย้าก็สิอยากถ่ายรูปตัวล่ะ พุ่นน่ะจ้ะพี่น้องมาเบิง แบบลักบาน แบบลักบานจ้ะพี่น้องเบิง ดอกบักใหญ่ลักบาน โลเซอย่าไปกินน้ำทั่วทีบทั่วแดดไรเด้อ เบิ่งนะจ้ะพี่น้องเบิ่งมือ เบิ่งมือเอาได้บ่บุล่ะพี่น้องแต่ก็แข็งดีได้ละจ้ะ เดี๋ยวเย้าเบิ่งก่อนมันเลี้ยวบ่เห็นนะจ้ะ เบิ่งก่อนโอ้แต่ว่าขาเด้ ขาคือเป็นตะนั่นดีแท้พี่น้อง อ้าวขาเอาได้จ้ะพี่น้อง ขาปนแสบจ้ะพี่น้องขามัน เย้ามากินตะขามันนี่แหละจ้ะ ขาปนแสบ ตัดขาเห็ดแต่พี่น้องเก็บมาวังหันละ ตอนที่ไปเก็บในคลองล่ะแต่ยังไม่ทันได้ตัด เหลืองเบิดจ้ะพี่น้องเอ้ย ตัวอีหยังมันยังอยู่ข้างในอยู่นี่ จ้ะพี่น้องดอกไงวังหัน ที่ยาว่าที่ถ่ายรูปวังหันขายังแน่นจ้ะพี่น้องเบิ่ง อุ้ยแต่ขาแม่ อุ้ยขาแม่พี่น้อง พูดอะ เห็ดที่มันไต่ท้องเหลืองสี่นะข้างขึ้นบ่ได้จ้ะพี่น้อง ขั้นข้างขึ้นเนี่ยคือ เพิ่นเหลืองเบิดเลยก็ เป็นนิ่มเบิดเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ พาลูกปีนขึ้นมา พาลูกปีนขึ้นมาก็มาพออีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปีนขึ้นมาเศร้าแหบแหบ พี่ค่ะดอกหนึ่งยังน้อยๆอยู่จ้ะพี่น้องดอกนี้จงไว้สักก่อน จำได้ยี่ดอกหมองมัน แล้วก็เลี้ยวหาด้วยเฮ้ยนี่เดี๋ยวพี่น้องอีกดอกหนึ่งก็เลี้ยวหายได้จำหันแม่ คือบ่เลี้ยวเห็นดอกนี้เอาอยู่จ้ะ เพราะว่าทากกิน ทากกิน ไปจ้ะพี่น้อง ปีนเขาขึ้นไปต่อจ้ะสั้นกินดิงอยู่ โอ้ยตายตายตาย นี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะสองดอกงามงาม งามอยู่แต่ว่าทากกินไปเครื่องหนึ่ง ดอกนี้ตะปุอยู่ ต่อจ้ะ ใส่กระตาจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นหูจงโปงอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง พอเอาได้อยู่ นี่จ้ะพี่น้อง จงไว้สี่ดอก เขาเจ้าเอาเบิดสามดอก นั่งอยู่ดอกหนึ่งเอาสักก่อนแต่ถ้าเขาเจ้ามาเอาอีก <laughs> จงไว้สี่ดอกต้น ซ้ำๆกันนี่แหละจ้ะ เขาเจ้าเอาเบิด แต่แต่ว่าเขาเจ้าเอาเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้ถอนนี่จ้ะพี่น้อง เขาเจ้าตัดเอา มันจะได้ ซ้ำได้ดอกน้อยๆไปตัดเอาเนาะ เขาเจ้าคือตัดเอาหูดอกน้อยๆนึงไหม นะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มองนี้กำลังสิออกตัวละนี่ ปกติเพิ่นออกหลายดอกจ้ะพี่น้องมองนี้ แต่เพิ่นมักเกิดน้ำหากใหม่ซะเด้ โอ้ยมือแม่ นี่จ้าพี่น้อง งาม เอาจ้าพี่น้องดอกนี่เอาจ้า จงไว้หมู่บ้านนี่ละจ้าพี่น้อง มื้อนี้จงไว้หลายอยู่จ้ะ สร้างป่าไกลๆบ่จงแล้ว การย่างมา เห็ดหยังนี่พี่น้อง เกิดอยู่ข้างหนทาง โอ้ยเห็ดอันไข่ขาวพี่น้อง เห็ดไข่ขาว เห็ดไข่ขาวจ้ะ จ้ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก ดอกนึงอันนี้มันหยังเนี่ย เห็ดเบื่อ หมาแต่เขาได้กินหยังดอกจ้า ดมยางอยู่ อ๋อเกิดดอกเดียวจ้ะพี่น้อง เกิดดอกเดียว อยู่โดดเดียวเดียวได้เพิ่นว่า ย่างไปซ่อมมึงอีกก่อน ข้างนี้ โอ้ยเดี๋ยวจะพากันแก่ไรนะ ไม่ ลืมเอายาหมองมาท่าดังหมาไว้จ้ะพี่น้องมันดมดีคัก เห็ดไข่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่เอา ก็จะเป็นสิเห็ดไข่ เห็ดอิหยังก่อ เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง เนี่ยออกน้ำกันกับเห็ดอันน้ำหมากบัดนี้ เห็ดน้ำหมากเขาเจ้ามาถอนถิ่มไว้เมื่อวานพี่น้อง นี่ไหม จะมาถอนจน นี่ ดอกหนึ่ง นี่พี่น้องดอกหนึ่ง นี่ โอ้ยเห็ดกินได้เขาเจ้าว่าเอาเขาเจ้ามาถอนถิ่มไว้ ตัดขา พี่น้องมันเสียบบ่ได้ พี่น้องมันเสียบบ่ได้เนาะจ้ะเจ้าบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เสียบบ่ได้ ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่กระตา ใส่กระตา ทั้งพี่ก็มีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ นี่จ้ะ แกงแซ่บแต่เห็ดดอกน้อยๆนี่ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหาพร้อมเด้อ ทั้งนี้เห็ดอีหยังเนาะนี่ โอ้ยเห็ดน้ำหมาก อันนี้เป็นเห็ดเพิงหวานจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวานนี่ โอ้ยเอาโลดเนาะ โอ้ยพี่น้องมันเหลือง เหลือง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 ค่ะนี่ นี่จ้ะพี่น้อง ทั้งสี่มันกะสิออกยายๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดก็ได้ ยังมาเลี้ยวหาบางเห็ดไข่อีกได้มัน เห็ดไข่มันเคยออกหลายปีกายมึงนี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อจ้ะยาวหากันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่เดี๋ยวจะดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดไข่ โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อท้องจาม <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ฝรั่งก็สิบอกว่าโชคดีค่ะ โชคดีครับเนี่ยแหละเนาะ ย่างหามาเรื่อยๆมาพอเห็ดเผิงเลือดจ้ะพี่น้องบัด นี่พี่น้องสองดอกอยู่ทางพุ่น เสียกล้องตะบัด นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกแม่พอดีเลยดอกหล่นจังเสีย งามคักเนาะ โอ้ยผู้ใดพี่น้องงามงามงาม อุ้ยงาม พี่น้อง เย้าว่าเย้าสิมานั่งเศร้าเมื่อย เอาตั้งกระตาไว้มองนี่ละจ้ะพี่น้องว่าสินั่งเศร้าเมื่อยอยู่เทิงต่อ บวยตะนางปับ เลี้ยวเห็นเห็ดเพิงหวานปับเลยจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้นั่งจ้ะพี่น้องก็สิพาพี่น้องมาเก็บเอาเห็ดเพิงหวานจ้ะ เสียบไม้ก่อนจ้ะพี่น้อง เบิ้งค่ะพี่น้องจ้ะ เฮ้ยข้าเจ้ายางมันอยู่แล้วเมื่อวานข้าเจ้ามาเก็บเอาเห็ดทิฟฟลิงอยู่นี่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันกะ ขาแมง ขาแมงจังสี่เนาะค่ะขามีหนอนจังเสีย เมื่อบ้านฝ้าวเฮ็ดไว้เลยจ้ะพี่น้อง ขามันมีแมงนะ แล้วมันก็สีล่ามไปเบิดนะจ้ะพี่น้องมาที่นี่ นี่จ้ะพี่น้อง บัดนี้ยักษ์ก็สิพาพี่น้องลงไปทางใต้พุ่นละจ้ะ ลงไปทางอัน เขาทางพุ่นละจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเย้ากะหอดทางเมื่อละจ้ะพี่น้องลงไปตารางนี่ก็แม่นทางเมื่อละจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะข้าง ทางจ้ะพี่น้องนะ เออก็สิพาลูกเมื่อก่อนจ้ะ มื้อนี้ลืมเอาขนมลูกมา ลูกส่งคือสิหิวแล้วจ้ะ เนาะ ว่าสิไปอีกป่าหนึ่งกะบ่ไปแล้วจ้ะ นี่จ้ะก็ได้เต็มกระตาแล้วจ้ะพี่น้องเนาะค่ะ พอกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า โอ้